สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง ดวงชะตาคนเกิดราศีมังกร หรือเกิดเดือนมกราคม ดวงประจำเดือนกันยายน เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ ดวงชะตาของคุณในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร กุมารทอง กุมารทองในเดือนนี้ก็ดูมีความสุข มีกินมีใช้ ความสุขสบาย พระเกศมงคล จิตใจเป็นบุญเป็นกุศล ชอบทำบุญ ทำบุญให้ทานยิ่งให้ยิ่งได้ ได้รับบุญกุศล จากการให้ทานทำบุญนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือ เทพพฤหัสบดี ช่วงเวลาแห่งการศึกษา เรียนรู้ การเดินทางเกี่ยวกับการคิดการเดินทางวางแผนชีวิต ทบทวนทำความเข้าใจ ค้นหาทางออก เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติม เฉลิมฉลองเทพธิดาพระจันทร์ ความสุข สุขกายสบายใจ ในสิ่งที่คุณทำอยู่ประสบผลสำเร็จเฉลิมฉลองมีความสุข พระนางสุรัตวดี ความสงบ ความสุขการประสบผลสำเร็จ มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ นางสีดา คุณไม่ชอบให้ใครมาก้าวก่ายวิพากษ์วิจารณ์ ความเป็นส่วนตัวของคุณ มีความเป็นตัวของตัวเอง มีโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับใครนะ และเป็นคนที่มีความมานะพยายามที่จะประสบผลสำเร็จ ปรารถนาความประสบผลสำเร็จ ทรัพย์สินเงินทองการงาน มีความสุข ท้าววิรุฬหก มีความเป็นผู้นำ คุณเป็นหลักให้กับตัวคุณเอง ใช้สติปัญญาความสามารถของคุณนะคะต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหา รอคอยด้วยความสุขุมรอบคอบเยือกเย็นสำเร็จสมหวัง พระยายมราช ดูความทุกข์สูญเสียพลัดพรากความวุ่นวายใจ จะจบจากอุปสรรคปัญหา โอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่เข้ามา ขันธกุมารพระขันธกุมาร สามารถเผชิญสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตได้มากมายหลายด้าน พระเพลิงความอึดอัด พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร เป็นการอ้อนวอน ร้องขอให้ได้มาในสิ่งที่คุณปรารถนา พระนารายณ์ทรงสุบรรณ ชัยชนะบนความอ่อนไหวของชะตากรรมความสำเร็จ มีขึ้นมีลงดวงชะตาขึ้นขึ้นลงลง ในเดือน กันยายนนี้ดวงชะตาคุณตัวคุณเองก็มีความสุขค่ะ กุมารทองมีกินมีใช้สุขสบาย จะมีเงินจับจ่ายใช้สอย มาจากบุญกุศลที่ทำเงินมาจากความสามารถการติดต่อสื่อสารพูดคุย เงินมาจากเป็นระบบที่เงินคุณเข้ามาได้เรื่อยๆ ความสุข การเงินคุณก็มาเป็นระบบ ขึ้นขึ้นลงลง การงาน ดูคุณจะอึดอัดในเรื่องการงานกำลังคิดตัดสินใจทบทวนทำความเข้าใจแต่คุณมีความมากรู้ด้วยความรู้ความสามารถ ในหน้าที่การงานสามารถเฉพาะด้านเฉพาะตัวคุณรู้สึกอึดอัด เหนื่อย หรือร้องขออ้อนวอนให้ได้มาในสิ่งที่คุณปรารถนาความสำเร็จสมหวัง ในหน้าที่การงานยังมีขึ้นมีลง แต่คุณมีความมานะพยายามอดทนจนกว่าจะประสบผลสำเร็จ ทบทวนศึกษาปรึกษาผู้รู้แก้ไขมีอุปสรรคปัญหา การงานพระเพลิง ความวุ่นวายใจ ต้องสุขุมรอบคอบเยือกเย็นค่อยคิดค่อยตัดสินใจในเรื่องหน้าที่การงานในเดือนนี้นะคะต้องใช้ความสุขุมรอบคอบให้มากๆความคิดถึงผลดีผลเสียของตัวเองและคนอื่นนะให้รอบคอบ แต่คุณก็ใช้ความคิดนะคะตึกตองใคร่ครวญด้วยสติมีปัญหาอะไรสติปัญญาของคุณทบทวนทำความเข้าใจค้นหาทางออกได้ แต่ก็ยังมีให้คุณการงานให้คุณแก้ไข จะยังขึ้นขึ้นลงลง ด้วยการกระทำของคุณเองนะงาน ต้องรอบคอบมีสติอยู่ตลอดเวลาในเดือนนี้ คุณจะสมหวังก็คุณจะสำเร็จสมหวังในหน้าที่การงานได้ด้วยความมานะพยายามของคุณอดทน ความอดทน มานะพยายามสะสางแก้ไขปัญหา ถึงจะเหนื่อยจะใช้เวลาแต่คุณก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีในหน้าที่การงาน และเงินก็จะมาเป็นระบบมาเรื่อยๆมาจากหน้าที่การงานยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งช่วยเหลือบุญกุศลช่วยได้รับมรดกทรัพย์สินเงินทองเป็นบุญเป็นกุศลในอนาคตบั้นปลายชีวิตคุณจะมีความสุขด้วยทรัพย์สินเงินทองเป็นบุญเป็นกุศล ที่คุณสร้างช่วยส่งเสริมในการเงินฐานะ ความเป็นอยู่ที่สุขสบาย การงานความรัก ความรักของคุณเหมือนคุณก็จะรอคอยได้ความรักต้องผ่านอุปสรรคก่อน ดูโดดเดี่ยว ถ้าคุณเป็นโสดคุณก็รอคอย รักที่มาเติมเต็มชีวิตคุณต้องการปรารถนาความรัก เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดคอยให้การช่วยเหลือดูแล ชีวิตคุณในทุกๆด้าน คนรักเข้ามาดูแลชีวิตคุณโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณทุ่มเทให้กับการงานการประสบผลสำเร็จของชีวิต ความรักมาเป็นที่สอง จากความประสบผลสำเร็จการงานแล้ว ในหน้าที่การงาน ความคนรักมาเติมเต็มชีวิตคุณ ความรัก ขึ้นขึ้นลงลง ถ้าเป็นคนมีคู่ ความรักความสำเร็จโชคลาภเหน็ดเหนื่อย กว่าจะได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองแต่คุณก็มีโอกาสใหม่ๆชีวิตใหม่สิ่งใหม่ๆคุณมีความมานะพยายามอดทนที่จะประสบผลสำเร็จใน สิ่งที่คุณอ้อนวอนร้องขอที่คุณปรารถนาไว้นะอดทนแล้วคุณจะได้เฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำ ที่คุณรับผิดชอบแล้วคุณจะมีความสุขกายสบายใจ มีชื่อเสียงขจรกระจายเหมือนดอกไม้นานาพันธุ์แต่เป็นช่วงเวลาที่ต้องเหน็ดเหนื่อย ดูยากดูลำบากแต่คุณก็จะได้ นะอดทน คุณจะสมหวัง ได้รับผลตอบแทนที่ดี ในหน้าที่การงาน แต่ใบสรุปชีวิตคุณก็ยังขึ้นขึ้นลงลงให้คุณแก้ไขในทุกๆเรื่องอยู่ตลอดเวลา ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอยู่ที่การกระทำของคุณ ที่คิดที่กระทำ ด้วยการกระทำด้วยความเที่ยงตรงเป็นธรรม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคุ้มครองช่วยเหลือคุณให้ผลตอบแทนมากน้อยขึ้นอยู่กับ ดวงชะตาทำดีร้ายชั่วดีแค่ไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทั้งผู้ใหญ่ผู้คนให้การช่วยเหลือ สนับสนุนผลตอบแทนคุณด้วยความเป็นธรรมเที่ยงตรงเป็นธรรม แต่ในเดือนนี้คุณก็มีความสุขสุขกายสบายใจมีกินมีใช้ คุณชอบช่วยเหลือ สามารถปกป้องตัวเองและคนอื่นได้ ช่างพูดช่างเจรจารู้ใจคนอื่น การเรียนรู้ศึกษา มีประสาทสัมผัสที่ไวต่อเหตุการณ์รอบข้าง การศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ ความสุข ในความพระนางสุรัตวดี ความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวความสุขการประสบผลสำเร็จมีชื่อเสียง มีคนยอมรับนับ เชิดชูเกียรติในสังคมในที่คุณอยู่ในหน้าที่การงาน ที่คุณอยู่ได้รับการยอมรับ มีคนช่วยเหลือสนับสนุนโดยตัวคุณก็เก่ง มากด้วยความรู้ความสามารถมีอุปสรรคปัญหาเอาชนะอุปสรรคปัญหาแก้ไขปัญหาได้ได้เฉลิมฉลอง ดวง ชะตาคนเกิดราศีมังกร ในเดือนกันยายน คุณจะมีความสุขนะคะเฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จแต่ต้องเหน็ดเหนื่อย และอยู่ที่คุณทำ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร เรียกร้องอ้อนวอนร้องขอ ให้ได้มาในสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณก็จะได้ แต่เหน็ดเหนื่อยต่อสู้ ดูความแตกต่างดูไกลดูห่าง จะได้มาด้วยบุญกุศลการกระทำมานะพยายามของคุณเอง และมีคนช่วยเหลือด้วยนะคะมีเสน่ห์ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษามีอุปสรรคปัญหาความทุกข์จะจบ โอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆคิดใหม่ทำใหม่ความมุ่งมั่นต่อสู้ มานะพยายามจะสำเร็จสมหวัง ค่ะขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ